สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตกปลานะครับ นี่ก็ผู้กองมาตีด้วยครับ นี่ครับ ลงเบ็ดไปแล้วครับ สี่คัน ห้าคันครับ นี่จะมีหมานไหมครับ ลองลุ้นกันดูครับ มาแล้วครับ
กระมัง
ผมเลือกให้
อยู่บ่ ต้องคือเบาๆ นะครับ ปลาหน่อย ตัวน้อย โอ้ ตัวน้อย กระมัง
กระมัง กระมัง กระมัง กระมัง
กระมัง หน่อยลง หน่อยลงปลานะ มันบ่ค่อยได้ปั่นเลยครับ
บ่ได้ปั่นแล้ว
แค่จะไปงมมันนั่น ต้องหนักอยู่
เอาลอดมาที่ครับ เอานั่นครับ
มันจะเป็นกระมัง
โอ้ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ กระมังใหญ่
กระมังใหญ่ครับ
กระมังใหญ่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
โอ้
อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ ก็เอาครับ
แต่ว่าปลาก็อยู่บน
อยู่ครับ อยู่กระมัง
กระมัง
ไม่หรอครับ เอ๊ะ มันตอดอยู่ครับ อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ
โอ้โห
ว่าอยู่ครับ ใสสวยครับใสสวยกระมัง
กำลังไหลไฟสวย
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ อยู่บ่ครับ
บอกเป็นเลยนะ กระมังอะไรครับ
อยู่ โอ้ใสสวยครับใสสวย
สวย กระมัง
อยู่ไหมครับ
เกาะบอก
เกาะแล้วครับ <laughs> มุนสาครับ
มันสาปวด เออหลุดแล้ว
ป่าไปอยู่แล้ว
หนักอยู่หนักอยู่ อยู่นี่
อยู่ครับ โอ้ใสสวยใสสวย
เอ้ามันเกาะกันมาบ่เลย
ใสสวย ก็ลังได้ครับ
ที่สอง
อ๋อ
ปากกลางปากกลาง
กลางใหญ่
กลางใหญ่
ใหญ่เติบอยู่หัว
ป้ามันก็ใหญ่กว่าหมูแล้วเหรอ จ้าฝูงเลย
กลางใหญ่ครับสกลางใหญ่
ใหญ่อีหลี
สกลางใหญ่โอ้โหใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ที่สุด เจ้าหน้าเจ้าหลัง ตัวน้อย เยาวชน
อีกหนึ่งแต้มครับ
แต้ม
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
โอ้ย หนึ่งแต้ม
กระมัง
กำมังอีกแล้ว
ก็วันนี้นะครับสรุปผลงานกันก็ ท่านผู้กองก็ได้เยอะอยู่ครับ จะจบคลิปเพียงแค่นี้ เดี๋ยว เรามาสรุปผลงานกันครับ หลุดซะละนะ <laughs> เดี๋ยว นี่ผลงาน ปลาเล็ก
ปลาเล็กปลาน้อย
โอ้ สรุปผลงานครับ โอ้ปลาจ๊อก ปลาสกางปลาปาก ก็ประมาณ 3 โลอัพครับ 3 หรือ 4 โลครับได้ครับสวัสดีครับ นี่นะครับ
มือกล้อง
<laughs> ก็จะจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮียฟิล์มฟิชชิ่งเลยนะครับ สวัสดีครับ ครับ